สวัสดีครับ วันนี้นะครับบูมก็จะมาสาธิตวิธีการตัดกระดาษจีนครับ โดยลายที่บูมจะตัดนะครับ จะเป็นลายที่มีชื่อว่าลายหัวใจครับ อุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเราต้องมีนี่ครับ กระดาษครับ อย่างที่สองดินสอครับ และอย่างสุดท้ายครับ กรรไกรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องมีกระดาษครับ โดยวันนี้นะครับบูมเลือกใช้กระดาษที่บูมซื้อจากหน้ามอครับ เป็นกระดาษสีแดงนะครับ แผ่นละ 5 บาทครับ จากนั้นครับเรานำกระดาษนะครับ มาตัดให้ด้านแต่ละด้านของกระดาษมีความเท่ากันนะครับ หรือเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ด้านทุกด้านจะเท่ากันนะครับ จากนั้นครับ นำกระดาษครับมาพับครึ่งอย่างนี้ครับ เราจะได้กระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ พับครึ่งอีกทีครับ เพื่อให้มีความเล็กลง เราต้องดูว่าให้มันแบบมีความเสมอกันด้วยนะครับ จากนั้นครับกรีดครับ กรีดอย่างนี้ครับ กรีดให้มันมีความเท่ากันนะครับ ระวังนะครับ พอเรากรีดเยอะๆเนี่ย ด้านที่ได้เราจะแบบมันอาจจะล้นมาหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราพับเป็นสามเหลี่ยมครั้งที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับครั้งที่สองอีกครับ จากนั้นครับ ทำอย่างนี้ครับทุกคน พับอีกทีครับ อย่าเพิ่งกรีดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็พลิกครับ พับอีกทีครับ พับให้กระดาษนะครับ มีความเป็นสีสามเหลี่ยมครับทุกคน นะครับ แล้วเราก็จะได้กระดาษที่แบบมีความเท่ากันเท่ากันนะครับ จากนั้นเริ่มวาดเลยครับ ใช้ดินสอครับในการวาด เผื่อถ้าหากว่ามีความผิดพลาดก็จะไม่เป็นที่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ จากนั้นครับ เริ่มวาดครับ อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับความ มืออาชีพความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ วาดเสร็จแล้วนะครับ พยายามวาดให้มันสวยๆหน่อยนะครับ โอเค จากนั้น วาด เข้ามาอย่างนี้ครับทุกคน แล้วก็ ต่อไปครับ ตรงนี้เราก็จะวาดเป็นรูปหัวใจนะครับทุกคน หัวใจก็จะมีความย้วยหน่อยนะครับ หัวใจนะครับ หัวใจครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวใจเช่นกันครับทุกคน นี่ ตรงนี้เช่นกันครับ เห็นไหมครับ โอเค อีก ทีนึงครับตรงนี้ นะครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวเรามาลองเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ ดูครับว่า ลายที่เราวาดไปนะครับมันใช้ได้แล้วหรือยังนะครับ โอเค จากนั้นครับสุดท้ายนะครับ ใช้กรรไกรครับทุกคนในการตัดกระดาษครับ ตัดตามเราที่เราวาดนี่แหละครับ จริงๆบูมมองว่าการตัดกระดาษจีนนะครับ ก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะครับ เราจะต้องมีความตั้งใจแล้วก็ใจเย็นไปกับมันนะครับทุกคน นี่ กระดาษก็จะมีความหนาหน่อยนะครับ เราก็ต้องใช้แรงที่เยอะขึ้นหน่อยนะครับ ในการตัด จากนั้นนะครับ ดึงออกครับทุกคน นี่ ต่อไปครับ หัวใจนี้ครับ กระดาษก็จะหนาหน่อยนะครับทุกคน ซึ่ง ประโยชน์ของการตัดกระดาษจีนนะครับ ก็จะช่วยฝึกสมาธิให้เรานะครับ เป็นคนที่แบบมีสมาธิแล้วก็ใจเย็นครับ ถ้าหากว่าเป็นคนจีนนะครับ เขาก็จะตัดกระดาษเนี่ยเอาไปประดับประดานะครับ ในงานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานนะครับ หรือว่างานขึ้นปีใหม่ของชาวจีนครับ นี่ อย่างที่บอกนะครับ เราต้องมีความพยายามนิดนึง เหลือสองตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคน นะครับ หมุนนะครับ หมุน หมุน หมุนครับ หมุนออกได้เลย ดึงออกได้นะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้อีกนิดนึงครับทุกคน จริงๆ ตรงนี้แบบเป็นดวงเล็กๆก็พอนะครับ แบบเราจะได้แบบไล่ layer เล็กใหญ่ไปต่างกันนะครับ นี่ครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็มาคลี่ออกครับ นี่ สวยไหมล่ะครับ นี่ครับ เราก็จะได้กระดาษนะครับ ที่ถูกตัดเป็นรูปหัวใจลักษณะนี้ครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีขาวครับทุกคน นี่ วันนี้นะครับกับผมนะครับ ก็ต้องขอจบการนำเสนอสาธิตวิธีการตัดกระดาษเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ